หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 8.29 อยู่ที่ 1586.18 แนวรับจะเป็น ขยับขึ้นมาแล้วเป็น 1585.39 แนวต้านจะเป็น 1610.83 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 5.65 อยู่ที่ 963.08 แนวรับจะเป็น 961.30 แนวต้านจะเป็น 976.60 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ วันนี้เสียงดูอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ตัวที่ 1 ITD ราคา 2 บาท 26 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ITD หล่นลงมาก่อนที่ 2 บาท 14 สตางค์ จากนั้นดันขึ้นไป2สูงสุดที่ 2 บาท 34 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 2 บาท 26 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ ITD จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่า 4 แท่งสุดท้ายทำให้ ITD ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ITD จะเห็นว่าเป็นหุ้นที่กลับตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ บนสุดจะเป็น 2 บาท 34 สตางค์ค่ะ ITD เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างแบบครบวงจร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดย์อยู่ที่ 751 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 21 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 44 สตางค์ค่ะ แต่ว่า ITD มีข่าวว่าคว้างานสร้างสะพานบริเวณเกียกกายจำนวน 1,000 ล้านบาทค่ะ ข่าวจากเซ็ตเทรดค่ะ ตัวต่อไป AP ราคา 10 บาทถ้วนบวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ AP ไซด์เวย์สะสมทั้งวัน กรอบบนจะเป็น 10 บาท 20 สตางค์ กรอบล่างจะเป็น 10 บาทถ้วนค่ะ ดู ราย1นาทีของ AP จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ AP ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ AP ก็จะเห็นว่า โผล่เหนือน้ำขึ้นมาแล้วนิดนึงค่ะ AP เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 288 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 9 บาท 84 สตางค์ แนวต้าน 10 บาท 19 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 56 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พูดอะไรนี่ยังอะ True ราคา 4 บาท 78 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ True หล่นลงมากรอบล่างจะเป็น1 บาท เอ้ย 4 บาท 70 สตางค์ ก็ไซด์เวย์สะสมขึ้นไปปิดที่ 4 บาท 78 สตางค์ค่ะ ดู ราย1นาทีของ True จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกแท่งสุดท้ายทำให้ True ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ True ก็จะเห็นว่า ขึ้นมาพยายาม ยืนระยะตรงนี้ค่ะ True เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 217 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 71 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 84 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 93 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CHG ราคา 3 บาท 74 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CHG หล่นลงมากรอบล่างที่เป็น 3 บาท 68 สตางค์ ไซด์เวย์สะสม กรอบบนจะเป็น 3 บาท 76 สตางค์ค่ะ แล้วก็ถ้าตลาดหล่นลงมาปิดที่ 3 บาท 74 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ CHG จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกแท่งสุดท้ายทำให้ CHG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ CHG ก็จะเห็นว่า พยายามยืนระยะตรงนี้ค่ะ CHG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 93 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 69 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 77 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 79 สตางค์ค่ะ CHG เป็นหุ้นไม่ค่อยซิ่งนะคะ ตัวต่อไป EKH ราคา 7 บาท 80 สตางค์ บวก 15 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ EKH เปิดกระโดดขึ้นไปที่ 7 บาท 85 สตางค์ ถ้าจะเป็นกรอบบนค่ะ กรอบล่างจะเป็น 7 บาท 75 สตางค์ค่ะ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 7 บาท 80 สตางค์ค่ะ ดู ราย1นาทีของ EKH จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ EKH ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ EKH จะเห็นว่า เป็นหุ้นที่กลับตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ EKH เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 7 บาท 73 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 85 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาท 93 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป UBIS ราคา 4 บาท 68 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ EKH ไซด์เวย์สะสม เริ่มมาดันตัวช่วงตลาด Open 2 ค่ะ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 84 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 68 สตางค์ค่ะ ดู ราย1นาทีจะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ UBIS ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ UBIS จะเห็นว่า เป็นหุ้นที่เพิ่งกลับตัวค่ะ UBIS เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ จำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 48 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 59 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 72 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 84 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป โซล่า ราคา 1 บาท 18 สตางค์วันนี้ถือว่า sideway ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ โซล่าดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 22 สตางค์ แล้วก็ sideway down หล่นลงมาที่ 1 บาท 18 สตางค์ค่ะ ดู ราย 1 นาทีของโซล่าจะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกแล้วก็พยายามยืนระยะตรงนี้ค่ะ Time Frame Day ของโซล่าก็ เป็นหุ้นที่ตกลงมาแล้วก็ sideway up ขึ้นไปค่ะ โซล่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตและจำหน่ายแผงเซลล์แสงอาทิตย์ประเภทต่างๆ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 41 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 16 สตางค์แนวต้าน 1 บาท 21 สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 25 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป WPH ราคา 4 บาท 30 สตางค์บวก 98 สตางค์ค่ะ อันนี้เป็นหุ้นชนเพดานค่ะ เปิดตลาดก็ sideway แล้วก็ ชนเพดานที่ บ่าย 4 โมงครึ่งปิดตลาดพอดี Time Frame Day ก็จะเห็นว่า sideway สะสมแล้วก็มาปิดกระโดดค่ะ WPH เป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 252 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 9 สตางค์แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 5 บาท 55 สตางค์ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้นชนเพดานอีกตัวหนึ่งก็คือ TFI ราคา 20 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ อันนี้ก็ชนเช้า เปิดตลาดมาก็ ไปชนเพดานเลยค่ะ ที่ 20 สตางค์ค่ะ ดู Time Frame Day ของ TFI ก็จะเห็นว่า หุ้น sideway down ลงมาต่ำสุด 15 สตางค์แล้วก็ ขึ้นไปชน ceiling ที่ 20 สตางค์ค่ะ TFI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตฟิล์มประเภทบรรจุภัณฑ์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 17 สตางค์แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 26 สตางค์ค่ะ ดูขอกลับไปที่ WPH แป๊บหนึ่งนะคะ WPH มีข่าวว่าชี้ราคาเป้าหมายสูงสุด 6 บาทต่อหุ้นค่ะ ข่าวจากข่าวทันหุ้นค่ะ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ติดสแกม2ตัว ตัวที่ 1 ก็คือ EKH Warrant 1 EKH Warrant 1 ราคา 1 บาท 77 สตางค์บวก 19 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ EKH ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 1 บาท 67 สตางค์ ก็ต่ำสุดจะเป็น 1 บาท 63 สตางค์ค่ะ ก็ sideway up ไปปิดกระโดดที่ 1 บาท 77 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชุดสุดท้ายทำให้ EKH Warrant 1 ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ EKH Warrant 1 ก็จะเห็นว่า down ลงมาแล้วก็ sideway สะสม แล้วก็ขึ้นมา น่าจะเป็นหุ้นที่กลับตัวค่ะ EKH Warrant 1 มี Value รายเดอยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 71 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 81 สตางค์ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายเป็นหุ้น Warrant ชนเพดานก็คือ TFI Warrant 1 TFI Warrant 1 ราคา 14 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ TFI Warrant 1 ก็ตัวนี้ปิดเช้าด้วย ชน ceiling ที่ 11 โมงครึ่งค่ะ TFI Warrant 1 มี Value รายเดย์อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 12 สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ 20 สตางค์ค่ะ พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่ 1 ตัวก็คือ C Panel Warrant 1 ค่ะ ก็วันนี้ถ้าเสียงไม่โอเคก็ขอโทษด้วยนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ